นิทานเรื่องปัญญาอุปบารมี ความเป็นบัณฑิตของมโหสถบัณฑิต พระเจ้าวิเทหราชเสวยราชสมบัติณกรุงมิถิลาแคว้นวิเทหรัฐ ท้าวเธอมีราชบัณฑิตประจำราชสำนักอยู่สี่คน คือเสนกะ ปุกุสะ กามิน และเทวิน แต่ละคนมีปัญญาสามารถถวายคำปรึกษาในราชกิจของอาณาจักร ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ยังความเจริญรุ่งเรืองให้บังเกิดแก่วิเทหรัฐได้โดยชอบโดยควร ต่อมาพระเจ้าวิเทหราช ทรงได้บัณฑิตมาอีกคนหนึ่ง ชื่อมโหสถ เป็นพระโพธิสัตว์อุบัติในครรภ์ของพระนางสุมาณาเทวี ภรรยาท่านสิริวัฒกะเศรษฐี ภูมิลำเนาอยู่ในปราจีนยุวมัญชคาม แห่งกรุงมิถิลานั้น เป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลมตั้งแต่แรกเกิด พอออกจากท้องมารดาเธอก็พูดได้ทันที มีแท่งยาติดมือมาแต่เกิดด้วย พอออกจากท้องมาก็ร้องถามแม่ว่า มีคนไข้ที่ไหนบ้างเธอจะรักษา บิดามารดาได้ช่วยกันทนุถนอมเลี้ยงดูด้วยดี ต่อมามีผู้ริษยากลั่นแกล้งมโหสถ จนถูกเนรเทศออกจากเมืองไป แล้วไปอาศัยอยู่บ้านช่างหม้อหาเลี้ยงชีพทางปั้นหม้อขาย เมื่อเหตุการณ์บ้านเมืองมีความคับขันขึ้น พระเจ้าอยู่หัวจึงโปรดให้อมาตย์ออกติดตาม พร้อมด้วยของพระราชทานพบตัวแล้วให้กหาปณะพันหนึ่งเสื้อผ้าหนึ่งสำรับ ซึ่งเป็นของพระราชทานแก่มโหสถบัณฑิต แล้วพาเข้าไปยังพระราชสำนัก เมื่อไปถึงอมาตย์จึงได้นำความกราบบังคมทูลให้ทรงทราบล่วงหน้า มีรับสั่งว่าพบมโหสถที่ไหนกราบทูลว่า มโหสถปั้นหม้อขายอยู่ที่บ้านช่างหม้อ พระเจ้าวิเทหราชทรงทราบว่า มโหสถไม่ได้เป็นศัตรูจึงรับสั่งให้มาเฝ้าในตำแหน่งเดิม มีรับสั่งถามมโหสถว่า คนบางพวกไม่ทำชั่ว เพราะเหตุแห่งความเป็นผู้มียศใหญ่ คิดว่าเรามีความสุขสมบูรณ์แล้วเราไม่ควรทำบาป คนบางพวกไม่ทำชั่วเพราะกลัวถูกติเตียน ถูกติฉินนินทา ด้วยคิดว่าคนมุ่งร้ายเขาคอยจ้องจะติเตียนอยู่ คนบางพวกไม่ทำชั่วเพราะกลัวถูกฟ้องร้องต่อเจ้านายผู้ใหญ่ ด้วยคิดว่าคนทั้งหลายจะติเตียนเจ้านายเราว่า เลี้ยงคนผิด ก็ตัวเจ้าเป็นผู้สามารถมีความคิดความอ่านอันปลอดโปร่ง เหตุไรจึงไม่ชิงราชสมบัติเรา เพราะคนอย่างเจ้าถ้าหากหวังจะครองราชสมบัติในชมพูทวีปก็ย่อมทำได้ มโหสถกราบทูลว่าขอเดชะบัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่ประพฤติชั่วเพราะเหตุแห่งความสุขของตน ถูกทุกข์กระทบแล้วจึงมีทรัพย์สมบัติบริบูรณ์ เมื่อต้องถึงความวิบัติตามสภาพ ก็ไม่ละทิ้งธรรมเพราะความรักหรือความชัง พระเจ้าอยู่หัวปรารถนาจะทดลองมโหสถ จึงตรัสว่า บุคคลถอนตนจากความยากไร้เข็ญใจ ตั้งอยู่ในความมั่งคั่ง ทั้งด้วยความอ่อนแอหรือแข็งแรงอย่างใด อย่างหนึ่งก่อน หลังจากประพฤติธรรมก็ได้มิใช่หรือ มโหสถกราบทูลว่า ขอเดชะ บุคคลนั่งหรือนอนใต้ร่มเงาต้นไม้ใด ไม่ควรหักกิ่งต้นไม้นั้น เพราะผู้หักกิ่งต้นไม้นั้น ชื่อว่าเป็นผู้ประทุษร้ายมิตร เป็นคนชั่วช้า กราบทูลต่อไปว่า บิดาของข้าพระบาทก็ดี ข้าพระบาทเองก็ดี ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ชุบเลี้ยงอย่างใหญ่หลวง ไฉนเล่า ข้าพระบาทจะคิดเช่นนั้นได้เล่า ข้าพระบาทจะเป็นคนกับเขาได้หรือ แล้วทูลท้วงต่อไปว่า นรชนรู้แจ้งธรรมแม้เล็กน้อยจากท่านผู้ใด และท่านผู้เป็นสัตบุรุษเหล่าใดบรรเทาซึ่งความเคลือบแคลง อันเกิดแก่นรชนนั้น กิริยาของท่านผู้นั้นเทียว เป็นดั่งเกราะเป็นที่พึ่งของนรชนนั้น บัณฑิตไม่ควรตัดไมตรีจิตจากผู้นั้นไปเสีย พระราชาทรงสดับเช่นนั้นแล้ว ทรงโสมนัส ตรัสยกพระโพธิสัตว์ไว้ในตำแหน่งอัฏฐธรรมมนุษศาสตร์ ทรงนำเทพปัญหา มาตรัสถาม พระโพธิสัตว์ก็กราบทูลให้ทรงทราบทุกประการ ข้อที่มโหสถโพธิสัตว์ได้แก้ปัญหาต่างๆให้สำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดี ก็สำเร็จได้ด้วยปัญญา ปัญญาอย่างนี้จัดว่าเป็นปัญญาอุปบารมี ฉะนี้แล ปัญหาสี่ข้อของเทวดา เทวดาผู้สิงสถิตอยู่ที่ นพดลมหาเสวตฉัตร ถามปัญหาสี่ข้อต่อพระเจ้าวิเทหราช พระองค์ทรงตรัสถามมโหสถ มโหสถจึงแก้ถวายดังนี้ หนึ่ง บุคคลประหารกายผู้อื่นด้วยมือด้วยเท้า และประหารปากผู้อื่นด้วยมือ คนผู้ประหารนั้นกลับเป็นที่รัก เชิดชูของผู้ถูกประหารนั้น ข้อนี้ได้เกิดแก่ใครกัน มโหสถกราบทูลว่า ขอเดชะ เมื่อใดลูกน้อยนอนบนตักมารดา ร่าเริงสวนเสเล่นประหารมารดา เมื่อนั้นมารดาก็ทำตะคอกลูกน้อยว่า เจ้าอันธพาล เจ้ามหาโจรตีแม่ทำไม พร้อมกันนั้นก็สวมกอดบุตรน้อยแนบอกให้ดื่มนม ลูกน้อยนั่นแหละเป็นที่รักของมารดาผู้ถูกประหารเช่นนั้น สอง บุคคลด่าผู้อื่นตามความพอใจ แต่ไม่อยากให้ผู้ถูกด่านั้นถึงภัยอันตราย บุคคลผู้ถูกด่ากลับเป็นที่รักของผู้ด่า ข้อนี้ได้แก่ใคร มโหสถกราบทูลว่า ขอเดชะ แม่บอกลูกอายุเจ็ดแปดขวบให้ไปตลาด ลูกกลับบอกแม่ว่าให้ขนมหนูก่อนสิ แม่ก็ให้ลูกกินขนมหมดแล้วก็ไปเล่นเสีย ไม่ยอมไปตลาด แม่ก็ด่าว่า เจ้าลูกวายร้าย เจ้าโจรร้าย เจ้าหลอกแม่ เจ้ากินขนมแม่แล้วก็ไม่ไป ลูกชายถูกด่าเช่นนั้นก็หลบไปเล่นอีก เล่นเพลินตกเย็นกลับเข้าบ้านไม่ได้ เพราะประตูใหญ่ปิด ก็ต้องไปอาศัยนอนบ้านของญาติ ฝ่ายแม่เห็นลูกหายไป คอยดูต้นทางกระวนกระวายเป็นทุกข์เป็นร้อนตลอดคืน ออกตามถามหมู่ญาติ พบแล้วรับขวัญกลับบ้าน ข้อนี้ได้แก่แม่นั่นแหละ สาม บุคคลกล่าวตู่กันด้วยคำเท็จ พูดเลาะแหละต่อกัน ต่างถากถางกัน เมื่อนั้นกลับเพิ่มความรักยิ่งขึ้น ข้อนี้ได้แก่ใคร มโหสถกราบทูลว่า เมื่อใดภรรยาและสามีอยู่ด้วยกันในที่ลับสองต่อสอง แล้วเล่นหัวกันด้วยความเสน่หาตามวิสัยของโลก กล่าวตู่กันด้วยถ้อยคำไม่จริงว่า เธอไม่รักฉันสักนิดเลย เขาว่าเธอไปมีคนรักใหม่ สามีภรรยาต่างพูดจากันเลาะแหละอย่างนี้ กลับได้รับความรักกันและกันอย่างดูดดื่ม ข้อนี้ได้แก่สามีภรรยานั่นแล สี่ บุคคลนำข้าวน้ำผ้าผ่อนท่อนสบาย และเสนาสนะไปแล้ว ชื่อว่าอันนำไปแล้ว แต่บุคคลเหล่านั้นกลับเป็นที่รักที่นับถือบูชาของเจ้าของข้าวน้ำยิ่งนัก ข้อนี้ได้แก่ใคร มโหสถกราบทูลว่า ขอเดชะ ปัญหานี้เทวดากล่าว หมายเอาสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลทรงธรรม จริงอยู่ตระกูลทั้งหลายผู้มีศรัทธาในโลกนี้บริจาคทานแล้วก็ยังปรารถนาจะบริจาคอีก เมื่อสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลทรงธรรม รับข้าวน้ำไปเช่นนั้น ทายกผู้บริจาคก็ได้ความเลื่อมใส มีความรักเคารพ นับถือบูชาในสมณพราหมณ์เหล่านั้นยิ่งยิ่งขึ้น ปัญญามีดีเลิศให้เกิดสุข รู้โทษทุกข์ผันแปรแก้ปัญหา จะถูกผิดคิดรู้ดูมันคา นำชีวาตนรอดให้ปลอดภัย ไร้ปัญญาพาทุกข์ไม่สุขขี ทั้งชั่วดีไม่รู้อยู่ตรงไหน เพราะโง่เง่าเฉาโฉดจะโทษใคร เป็นทุกข์ใจเช้าค่ำก็จำจน พระพิพัฒน์ปริยัติยานุกูลประพันธ์